ข้อสองมีภาพมาให้นะคะ ให้สร้างโจทย์ปัญหา เขียนประโยคสัญลักษณ์ และหาคำตอบ ที่จะให้ดูนี้เป็นเพียงตัวอย่างคำตอบนะคะ เราสามารถตอบแตกต่างจากนี้ได้นะคะ เราอาจจะสร้างโจทย์ปัญหาว่า แม่ซื้อขนมชั้น สิบชิ้น ราคาชิ้นละ สิบบาท และซื้อตะโก้ สิบชิ้น ราคาชิ้นละ
Another time.
สิบสองบาท แม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท เราอาจจะสร้างโจทย์ปัญหาได้ว่าแม่ซื้อขนมชั้นสิบชิ้นราคาชิ้นละสิบบาทและซื้อตะโก้สิบชิ้นราคาชิ้นละสิบสองบาทแม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท ขนมชั้นหนึ่งชิ้นสิบบาทถ้าสิบชิ้นเพิ่มขึ้นเท่าๆกันหลายๆครั้งต้องทำวิธี คูณต่อไป ถ้าตะโก้หนึ่งชิ้นราคาสิบสองบาทถ้าซื้อสิบชิ้นเพิ่มขึ้นเท่าๆกันหลายๆครั้งทำวิธี คูณซื้อสองอย่างก็ต้องนำมา เมื่อคูณเสร็จซื้อสองอย่างก็นำมาบวกกันนะคะประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า วงเล็บเปิดสิบคูณสิบวงเล็บปิด บวกวงเล็บเปิดสิบคูณสิบสองวงเล็บปิด เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนะคะสิบคูณสิบเป็น หนึ่งร้อย สิบคูณสิบสองเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบนำหนึ่งร้อยบวก หนึ่งร้อยยี่สิบ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ข้อสองตอบ สองร้อยยี่สิบบาท อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
For another time.